สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 7 กรกฎาคม 64 นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือ 4 นะคะ ก็ถ้าใครวิ่งใครรูดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC นะคะ ถ้าใครไม่ได้วิ่งไม่ได้รูดก็ขอแสดงความเสียใจเนาะ เพราะว่า 4 มาพิเศษนะคะ มาฮานอยพิเศษเนาะ 1441 เราไม่มีนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ มาแค่สายรูดสายวิ่งนะคะเนาะใครไม่ได้รูดไม่วิ่งก็ขอโทษด้วยอ้าวมาลุ้นกันนะคะ วันนี้เป้จะย้อนตัวเดิมนะคะ เน้นตัวเดิม 4884 นะคะ 7887 เนาะ 7887 แต่เป้ชอบ 4884 มากกว่าเนาะ2 248 284 อะไรอย่างเงี้ยเป้ชอบเนาะ ก็ให้เล่นตัวนี้แล้วกันเนาะให้เล่น4 4884 นะคะ ถ้าใครจะรูด 3 ตัวนะคะรูดได้เลยนะคะ 4884 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆรับเงินทุกคนนะคะเนาะวันนี้บ้านเป้ฝนตกอากาศดีๆนะคะ บรรยากาศน่านอนเนาะ <laughs> ก็ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะทางกรุงเทพก็ ผู้ติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดูแลตัวเองเนาะ ใส่แมสออกจากบ้านแล้วก็ล้างมือบ่อยๆเนาะเพราะว่าเราอยู่ในภาวะคับขันแล้วแหละดูท่าทางเป้ดูแล้วเหมือนต่างประเทศเลยเนาะ ที่แบบผู้คนติดเยอะๆเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป้ก็อยากให้ทุกคนน่ะลองกินสมุนไพรดูเนาะเป้กินน้ำเป้ทำน้ำกระชายมากินปีกว่าเนาะ แล้วก็ เป้ให้แม่กิน เป้กลับมาอยู่กับแม่เนาะให้กิน ประมาณ2 เดือนแม่นะ ก็แม่บอกไปหาหมอหมอนัดประจำ ความดันแม่ลดเนาะความดันแม่ลดเนาะ สูตรก็หาดูใน YouTube แหละแล้วแต่เราชอบเนาะ แล้วแต่เราชอบว่าจะยังไงแต่อยากให้ทุกคนกินเนาะเห็นเขาบอกว่ามันป้องกันเนาะอะไรที่เราพอจะทำได้เราก็ทำเนาะทำดูแลตัวเองนั่นแหละค่ะ คือการติด เชื้อโรคมันก็ไม่ดีเนาะมันก็ไม่ดี แล้วก็แต่ว่าชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าเนาะเราก็ต้องทำมาหากินกลัวก็กลัวแต่ว่า ถ้าเราไม่ทำเราก็อดตายเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเนาะ ตื่นเช้ามาก็กินน้ำมะนาวน้ำมะนาวก็ดีเหมือนกันนะเป้ว่าเนาะ น้ำมะนาวน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็วันนี้พูดยาว <laughs> ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองเนาะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดีๆเนาะ ก็ มีหลายคนเนาะก็บอกว่ามาตากแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ย อย่าเครียดมากเนาะก็ใช้ชีวิตของเราไป โอเคพูดยาวและพูดเยอะและเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้เนาะปังๆรับเงินทุกคนนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพเนาะ สวัสดีค่ะ